นี่คือหนึ่งเมนูยำที่หลายท่านชอบทาน มันคือยำหอยนางรม ยำหอยนางรมนั้นมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า กินหอยแรงดี ส่วนประโยคต่อไปนั้นผมพูดไม่ได้ เดี๋ยวช่องผมจะปลิว คุณสุภาพสตรีควรซื้อไปฝากสามีเพื่อจะมีแหง ยำหอยนางรมนั้นทานง่าย และต้องทานกับยอดกระถิน จะออกรสชาติหวาน มีลูกค้าถามผมว่าทำไมยอดกระถินถึงหวาน เมื่อกินกับหอยนางรมผมก็ตอบไม่ได้ เพราะผมไม่รู้เหมือนกัน ด้วยความที่ยำหอยนางรมนั้นทานง่าย และบวกกับคำว่ากินหอยแรงดี ยำหอยนางรมนั้นจึงมียอดขายเป็นอันดับสองของเมนูทางร้าน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ